ว้าย ว้ายว้ายอะไรอะไอ้เหี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าเออซิกดอรามาเรียนะครับผมเออซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับเหมือนว่าเรานะครับซึ่งเรานะครับก็ต้องไปหาสองคนนี้ครับในสถานีตำรวจนะครับแต่ว่าสองคนนี้นะครับเหมือนว่าเกิดอาการแบบบ้าคลั่งอะไรก็ไม่รู้นะครับมาทำร้ายเรานะครับอันนี้ได้ยินจากคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมแหมสาเหตุที่ผมเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่า <laughs> มันโดดเด่นมากนะครับตัวละครนี้โอเคต้องเลือกอันแรกใช่ไหมเออป่ะโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เออเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ย กระโดดได้ไหมได้ เอาวะ แล้วกูจะตายไปเนี่ยมันก็เดี๋ยวนะไปไหนไม่ได้โอเคกูจะไม่ลงตรงนี้แหละเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อไฟเอ็กซเรย์ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะมันมีหนึ่งกับสอง หนึ่ง หนึ่งคือไฟแช็ก หนึ่งคือไฟแช็กสองคือไฟเอ็กซเรย์และไฟแช็กนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะกดได้แค่คลิกขวาเหรอ คลิกขวาคือจุดไฟแช็กนะครับโอเครู้เรื่องมา อ๋อปิดไม่ได้ ต้องเปิดไว้จะได้เห็นทางนะท่านผู้ชมครับโอเคโอเครู้เรื่องแล้ว กดเปิดได้ปะไม่ได้ ฮัลโหล เฮ้ยผมอยู่นี่ครับผมมาช่วยพวกคุณ ว้ายอะไรโอ้ยเชิด โอ้โอ้อะไรอะไรโอ้โอ้โอ้อะไรโอ้เฮ้ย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 ตะกี้มันมันฆ่าผมเหรอ กด E คือเปิด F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  อ๋อกด E แล้วกด F โอเครู้เรื่อง เฮ้ย ตะกี้ผู้ชายฆ่าผมวะท่านผู้ชมครับตะกี้เหมือนเป็นไฟของอิทาจิเลยอะอิทาจิ <laughs> ถ้าใครไม่เคยดูนารูโตะนี่ต้องขออภัยเลย แล้ว ห้องนี้มีอะไรปะไม่มีอะไรเลยครับแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยห้องนี้มีอะไรให้เก็บปะ โอ้แดดูไม่มีบ้านมีบอลเลยเฮ้ยกุญแจ กุญแจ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  เก็บไงอะ X เหรอ X ไม่ใช่ E เอ้าเฮ้ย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 อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรใครมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
There's no point hiding, you.
มีคนมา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You should have seen the last guy that broke in here.
โอ้ my god โอ้โหนั่นนั่นฆาตกรโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วเก็บพรุ่งนี้ไม่ได้
You should have seen the last guy that broke in here.
ชิมันมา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  โอ้ my god โอ้ my god ชิมันอยู่แถวเนี้ย เอาไงอะ คือถ้าอยู่แต่ในห้องไม่ได้เหรอวะ ไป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 โอเค E ปิดโตโอเคโอเค ห้องนี้มีอะไรเก็บปะ
Guy.
มีกุญแจแต่เก็บอะไรไม่ได้ เฮ้ย เก็บอะไรไม่ได้เลยเหรอ
You motherfucking mutt!
เฮ้ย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 อย่าด่ากูขอร้องเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเก็บปะ เชี่ยไม่มี
I heard that.
ว้ายอะไรอะไรไอ้ครับว้า
Don't fuck your life. Run, run, you fat fuck.
โอเคตอนนี้เราเข้าสู่ map ใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ตัวเราก็มีเอ่อไฟฉายตัวเราชื่อว่าอะไรวะ เอวาดอร์ใช่ไหมเออเอวาดอร์เนี่ยฮะแค่มาห้องแรกก็เหมือนห้องเชือดเลย ห้องอะไรวะเนี่ยเออเอ้ย นี่ใครมาเยี่ยวราดแถวนี้เนี่ย โอ้โหอย่าบอกว่าเรา โอ้ฉี่ไม่รู้ซิปทำไมเอวาดอร์ทำตัวเงี้ย เอวาดอร์นิสัยไม่ดีเลยอะ โอ้โห เยี่ยวเรียราดหมดโอ้โหใครมันเยี่ยวขนาดนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยเปิดตู้เลยปะเปิดได้ ซ่อนได้ปะ เฮ้ยซ่อนได้โอ้โหแต่ตัวกูเล็กมาก แล้วตัวเราไม่มีขาด้วยนะฮะ โอ้โหเหี้ยวะเนี่ยอย่าบอกว่าตัวเราลอย ลอยไปไหน รอยเลือดมาแถวนี้เหรอวะ รอยเลือดคืออะไรอะ มันใช่รอยเลือดปะ ไม่ใช่ปะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหม เริ่มงงกันนะเกมนี้ ชวนผมสับสนมากแล้วผู้หญิงคนนั้นนี่อยากเจอมากท่านผู้ชมครับ อยากเจอผู้หญิงนะฮะเกมนี้คือแบบยั่วยวนมาก ผู้หญิงนี่คือแบบเด่นที่สุดแล้วในเกมนี้ <laughs> เห็นปกนี่ก็แบบน่าเล่นมาก เฮ้ย ไอแสงสีแดงสีเขียวนี่คืออะไรเนี่ย เก็บได้ปะเก็บไม่ได้ คืออะไรอะโอ้โหห้องเยอะมาก คุณต้องเปิดห้องทีห้องเหรอวะห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งมีอะไรปะ ไม่มีฮะแต่เกมนี้มันดูไม่มีอะไรให้เก็บเลยอะใช่ไหม มันแลดูไม่มีอะไรให้เก็บอะฮะงงกันเนี่ยทำไม มันชุนเคว้งยังวะ เฮ้ยโหแผนที่โลกว่ะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยโอวะเนี่ยถ้าใครไม่เคยเห็นแผนที่โลกนะครับก็ลองดูในนี้ได้นะฮะ มันจะมีคนไม่เคยเห็นจริงดิ ต้องมีบางแหละนะอะไรวะ E เฮ้ย เสียงอะไรอะ
For years you guys have tracked me, and you dumb idiots didn't even make sure you had the right guy.
อะไรวะ ไร กาย
You killed Rodriguez, my brother, an innocent man.
เฮ้ย
But I'm better. You guys suck.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ่นเลยวะโอ้โหแม่บ่นกูโอ้ยเฮ้ย
You hear that? Huh?
เฮ้ย
You guys are fucking nothing.
โอ้โหโอ้โห
Don't you know who you're up against? I'm fucking Eduardo, bitch.
โอ้โหแม่งด่าโอ้โหโอ้โห เฮ้ย แม่งฟักฟักเดียวเลย เก็บของแผ่นดิส ห้าชิ้นเหรอ โอเคต้องหาจากไหนบ้างวะห้าชิ้นไปหาแผ่นดิสเหรอ แผ่นดิสอยู่ไหนวะ แผ่นดิส มีแถวมีบ้านแถวดิสมีแผ่นดิสแถวนี้ไหม แผ่นดิสน่ะแผ่นดิสน่ะทำไมต้องเจอห้องดิสเหมือนเดิม งง อะไรวะ เอ้า
They killed everyone. I'm badly hurt.
นี่ไงแผ่นดิส
I can't move my legs. Ah,
I can write my my list
I think I'm gonna bleed out. If anyone hears this, tell my family I love them.
เออใครแปลออกก็แปลนะฮะ แต่ผมพอรู้คร่าวๆอยู่ เหมือนเป็นเทปบันทึกเหตุการณ์ มันบอกมันรักใครวะ อ่านไม่ทัน มีอะไรเก็บปะมีแผ่นดิสปะไม่มีฮะ ไอเสียงเฮียวะ ใหญ่เยอะไอสัตว์ เริ่มหลอนแล้ว พี่เริ่มกลัวแล้ว ใจเย็น หรือว่าเราต้องไปดูแผนที่วะ มีแผ่นดิสแถวนี้ไหมนี่ไงแผ่นดิส
Doctor Urinate, January twentieth, nineteen fifty-four.
เอ อเออ ด็อกเตอร์ ยู สเนส
I have just discovered that one of the samples provided by Tommy contains D N A from another individual, a woman with no genetic similarities to the deceased.
I have juice juice this woman
Upon further inspection, the woman's D N A suggests a ninety-nine point nine percent match to
ดี เอ็น เอซูซึนเดี๋ยวนะ ผู้หญิงทำไมวะ ผู้หญิงเก้าสิบเก้าคืออะไรอะผู้หญิงมันน่ากลัวเหรอ เกิดอะไรขึ้น เนื้อหามันบอกคร่าวๆ อย่างนั้น โอเค แต่เราต้องหาแผ่นดิสนะฮะ แต่เราไม่เจอผู้หญิงเลยฮะท่านผู้ชมครับ อะไรวะ หาแผ่นดิสต่อ แผ่นดิสอยู่ไหน แผ่นดิสอยู่แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง เอาไม่ใช่ นี่มันจาน โอ้โหบ้าแล้ว มองไงเป็นแผ่นดิส ฮัลโหล แถวนี้คงไม่มีอะไรอะไรให้เราเก็บแล้วล่ะ ไม่มี นี่เป็นห้องที่เราเข้ามานี่หว่า เอ้ยอะไรอะเอกสารเหรอ อ๋อมีมีเก็บเอกสารด้วย โอ้โห บ้ามาก ให้เก็บเอกสารเยอะแยะเลยฮะเกม โอเค ไปทางไหนอะว้ายเออ
Oh yeah, baby.
อ่ะโอ้โอ้ย
Go movies.
เดี๋ยวนะ หาใหม่หมดเลยเหรอโอ้โห ต้องหาดิสใหม่ครับโอเคจากที่ผมไปอ่านในเรื่องมา เหมือนว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันแพ้แสงไฟครับท่านผู้ชมครับ จากที่ผมไปดูหน้าเว็บมานะฮะ เออ ใช่ใช่ แสงไฟที่เราถืออยู่นะฮะ แปลว่าถ้าเราเจอมันใช่ไหม เราต้องเอาแสงไฟนะฮะส่องหน้ามันท่านผู้ชมครับ โอเค นี่คือแผนที่ แผนที่มีอะไรน่าสนใจปะแผนที่ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ฮะ ดูไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ฮัลโหล อันนี้กูโง่เองละโอเค มีดิสให้เก็บปะไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ why ทำไม ไอไม่เข้าใจ โอเค เปิดตัวมา มีอะไรบอกมีดิสปะมีดิสปะใครมันจะซ่อนดิสในห้องน้ำวะ มีไหมถ้ามี โอ้ยนี่ไง
Doctor Urinate, January twentieth.
ไอ้เหี้ยมึงซ่อนดิสในห้องน้ำ
Discovered that one of the samples provided by Tony
What the fuck มึงซ่อนดิสในห้องน้ำนี่นะ
from another individual.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The room.
สามชิ้นละสามชิ้นละโอเคโอเคได้สามชิ้นละท่านผู้ชมครับฮัลโหล มีดิสให้เราเก็บไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย มือใคร ฮัลโหล โอเคเก็บแฟ้มมาแล้ว เฮ้ยมือใครอะตะกี้ไม่มีปะ แล้วผู้หญิงอยู่ไหนวะ ต้องระวังผู้หญิงนะฮะ เราต้องหาดิส ว้าย ว้ายว้ายอะไรอะไอ้เหี้ย
Yeah. What do you mean I can't bring my handgun?
โอ้เริ่มใหม่โอ้พักก่อนไม่ไหว อะไรวะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเกมนี้ถือว่าแบบเล่น อะไรวะแสงไฟมันสู้มันไม่ได้เหรอเอองงมากแต่ว่าผมเล่นมา โอ้โหท่านผู้ชมพูดต้องนานลืมไปว่าไมค์อยู่ด้านนี้นะฮะเออโอ้เมื่อกี้คืองงมากว่าแบบโอ้โหแม่นนี่ทำไมมันไม่มันไม่แพ้แสงไฟวะงงเหมือนกันเออหรือว่าต้องคลิกขวาวะ ไม่แน่ใจนะฮะโอเคท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายนะไว้เจอกันหน้าครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like นะฮะ บ๊ายบายครับเป็นกำลังใจด้วย